สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรถ SUV Honda CR-V เครื่อง 2.0e ปี 2013 กันนะคะ นี่ราคาอยู่ที่ 495,000 บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 9,750 บาทค่ะ ตอนนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นนะคะ ช่วยผ่อนเดือนละ 3,000 บาทถึงสิ้นปีค่ะ เงื่อนไขคือออกรถตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกันยายน 2566 นี้ค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน หน้าจอแท้จากโรงงาน คันนี้มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ระบบแอร์เป็นแบบแมนนวล เกียร์ออโต้ ตอนนี้มาอยู่ที่ 168,000 ค่ะ ท่านใดสนใจรถตระกูล SUV รถครอบครัว ทักมาสอบถามหรือโทรมาปรึกษาเราได้นะคะร้านเรายินดีให้คำแนะนำค่ะ ร้านเราออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ มีบริการหลังการขาย มีศูนย์บริการซ่อมเป็นของตัวเองค่ะ รถสวยคุณภาพดีต้องเชยูสคาร์ค่ะ